สวัสดีครับพบกับช่อง MOZA Toy and Model วันนี้เราไม่ได้มาต่อกับโมเดลกันนะครับผมมาอยู่หน้าคอมกันขนาดนี้ครับ ผมก็ต้องมารีวิวตัวอุปกรณ์คอมนะครับ สิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือตัวเมาส์ gaming นะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือเมาส์เก่าของผมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือ เมาส์ตัวนี้มีปัญหาก็คือการแบบมันคลิกเบิ้ลนะครับผมมันเป็นทั้งปุ่มซ้ายแล้วก็ปุ่มขวาเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ถามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันมาหลายรอบแล้วนะครับ ว่าพี่คลิกเบิ้ลอย่างเงี้ยสองปุ่มเงี้ยควรแก้ไหมหรือว่าแบบควรซ่อมไหมอะไรเงี้ยพี่ๆเพื่อนๆก็บอกว่าซื้อใหม่เถอะอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยได้ไปซื้อเมาส์ใหม่มานะครับผมแล้วก็มาถ่ายรีวิวกันวันนี้นะครับ เมาส์ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า ASUS ROG SPATHA X นะครับผมตัวนี้เป็นเมาส์ wireless นะครับผมเป็นมีตัวไฟ RGB ด้วยนะครับ แล้วก็มีไอสัญญาณ wireless ก็2.4 นะครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมีตัว ปรับ DPI ได้ 19,000 นะครับผมก็คือสูงสุดของตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายUSB 2.0 ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน นะครับผม แล้วก็ ทำการแกะกล่องกันเลยนะครับ มันดูแบบพรีเมียมจัดๆเลยแล้วเราค่อยๆกรีดนะครับ เดี๋ยว ไม่ อยากรุนแรงเลยอะ ตัวนี้นะครับ โอเคได้ละ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกันเลยนะครับผม เปิดยังไงเอามีอีกเขามีอีกชั้นหนึ่งอะเรามีตรงนี้อีกนะครับ นี่โอ้โห ดูดิเพื่อนโคตรเท่นะครับ นี่คือตัวเมาส์นะครับผม เมาส์มีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม จับแบบเต็มมือเลยโห นะครับสำหรับเปรียบเทียบกับเมาส์ตัวนี้นะครับผม ไงเห็นไหมเล็กมากตัวนี้เล็กมากนะครับตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาแกะเปิดดูกัน นะครับก็จะมีพวกคู่มือนะครับผม ซึ่งให้คู่มือมาแบบแน่นมาก หนามากนะครับ คู่มือต่างๆเอาวางไว้ก่อน นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ดูสติกเกอร์เขาเท่เลย โฟกัสหน่อย ดูดิ โอ้มีวิงวิงด้วยอ่ะ ลองไปก่อน นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์เขาเลยนะครับ เดี๋ยวเรา วางไว้นี่ก่อน นี่ตัวเมาส์นะครับ ก็สีดำนะครับผมเป็นเมาส์สีดำนะครับ แล้วก็เป็นพวกแบบโหดูดิ ที่อ่ะ ผมเพิ่ง เคยลองใช้รุ่นนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีการปรับ ระดับปรับไอ้นี่นะครับ ปรับปุ่มนะครับ เป็นแบบ wireless หรือว่าจะเล่นเป็นสายนะครับผม นี่นะเราวางไว้ก่อน นะครับ และอันนี้ คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นถุงใส่เมาส์นะครับ ถ้าเดาไม่ผิด จะขอทำการแกะก่อน พรีเมียมจัง นี่ เขาก็มีถุงใส่เมาส์เคลื่อนเอาไว้เคลื่อนที่แบบออกข้างนอกนะครับผม ถุงใส่เมาส์ครับ ดีเลยอะถุงดีเลยอะ ข้างในนะครับ ก็จะเป็นมานี้ ใส่เมาส์ใส่สายนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จของตัวเมาส์นะครับ แล้วก็อันนี้แหละก็คือตัวส่งสัญญาณของตัวเมาส์นะครับ ปกติ รุ่นตัวอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวส่งแบบที่มันเป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์เล็กๆนะครับ เป็นตัวส่งเล็กๆ อันนี้เป็นแท่นชาร์จด้วย แล้วก็เป็น ตัวส่งด้วยนะครับ แล้วก็เอาวางไว้ก่อน แกะทีละอย่าง ดูทีละอย่างนะครับ แล้วก็ข้างในมีไหม มี อันนี้ก็คือขาตั้งแท่นชาร์จนะครับ เป็นแบบมาด้วยกัน ใส่ไง ใส่งี้ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่กันทีหลัง นะครับ วางไว้ก่อน มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีตัว อันนี้น่าจะเป็น สายที่เอาไว้ต่อกับถ้าเราอยากเล่นแบบมีสายนะครับผม แล้วก็ มีไหม อันนี้ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน อันเล็ก เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นสำหรับตัว สายชาร์จนะครับ สายชาร์จของตัวนี้ นะครับผม ก็เอาไว้ต่อกับพวก เอาไว้ชาร์จนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ข้างในมีอะไรอีกไหมเหมือนมีอะไรอีก อย่างนะครับ อันนี้หรออันนี้เขาไว้ทำอะไรนะ เหมือนตัวขันน็อตเลยอะ เอาไว้ น่าจะเอาไว้เปลี่ยนพวก สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้นั่นก็คือรุ่นนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ปัญหาเมาส์ของผมมันก็คือการคลิกเบิ้ลใช่ไหมอันเนี้ยเขามีตัว ปุ่มคลิกมาให้ นะ เขามีตัวปุ่มคลิกเมาส์มาให้เลยนะครับเพื่อที่จะถ้าปุ่มอันเนี้ยของเขาพังหรือว่าคลิกเบิ้ลนะครับเขาก็จะให้เราเปลี่ยนได้นะครับซึ่งการเปลี่ยนก็คือ ต้องถอดตรงนี้นะครับเขาเป็นปุ่มมาให้ถอด4น็อตแล้วครับแล้วก็เปิดอันนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวคลิกเป็นตัวใหม่ ได้เลยเขามีมาให้2อันนะครับ แล้วก็ ถ้าไอ้2อันนี้พังอีก เราก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมที่เป็นปุ่มคลิกธรรมดานะครับ ที่ มีขายทั่วไปนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเดี๋ยวเรามา ประกอบสายชาร์จแท่นชาร์จแล้วก็ เอามาลองวางดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน สิ่งที่ไม่ได้ใช้เก็บก่อนนะครับผมเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย โห ของดี กล่องค่อนข้างที่จะดูแบบโหดูดีอะกล่องดีมากเลย เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับ อันนี้ก็ ดึงปกตินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสายที่ซ่อนสายนั่นแหละ แล้วก็เสียบ เข้าไปแบบนี้ นะครับ เป็นเหมือนสายผ้าด้วยนะไม่ได้สายถักแบบ พวกคีย์บอร์ดนะครับผม อันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดินี่ต้องซ่อนแบบนี้ ครับแล้วก็เอาเสียบเข้าไป ปัก ให้มันเข้าล็อกนะครับผม ก็จะได้แบบนี้ นะครับ นี่มันก็จะซ่อนสายได้ เดี๋ยวก็ซ่อนไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ อันนี้พอจะชาร์จก็วางแบบนี้มันจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเลย เนี่ย มันจะไม่หล่นนะครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบใส่คอมกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับเราก็เอาตัวเมาส์นะครับเสียบกับตัวคอมแล้วนะครับผมเรามาดูเมาส์กันใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็เมาส์ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมมีไฟทั้งหมด3จุดนะครับก็คือตัวตรงกลิ้งตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันนี้เป็น 6 ปุ่มเลยนะครับผม เอาไว้แบบ อันเนี้ยเมาส์ตัวเนี้ยเหมาะกับการเล่นเกมแนว MMO นะครับผมที่มันจะมีพวกอาวุธเยอะๆนะครับ เปลี่ยนสกง skill เยอะๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟนะครับผมโลโก้ROG เฮ้ย ASUS เลยนะครับผม แล้วก็ทั้งหมดนะครับ ตัวเมาส์แล้วก็ตัวนี้มันมีทั้งหมด คุณสมบัติทั้งหมดประมาณ 18 คุณสมบัตินะครับ 18 อย่างนะครับผม ก็จะมีพวกคลิกขวาคลิกซ้ายนะครับ ลูกเลื่อนนะครับผมปรับ DPI จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นมีแสงๆเนี่ย แสงสีฟ้านะครับผม แล้วก็ ปุ่มกลับไปข้างหน้านะครับ ไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ถอยหลังนะครับ เหมือนพวกเมาส์แบบเนี้ย เมาส์แบบใหม่ก็จะมีปุ่มแบบไปข้างหน้าแล้วก็กลับข้างหลังนะครับ แล้วก็ที่เสียบตรงนี้นะครับเป็น Type C นะครับผมเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็มี ตัว อันเนี้ยตรงเนี้ยเขาสามารถวางหัวแมมโมเอ้ยหัวนิ้วโป้งนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ การจับเมาส์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้วางปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็นี้อันนี้จะมีที่พักนิ้วนะครับ ให้นะครับ เนี่ยมันก็จะจับได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าคนชอบแบบเมาส์ใหญ่ ๆ นะครับผม อันเนี้ยมันผมเนี่ยมันดูแบบ ปวดนิ้วนะครับ ปวดนิ้วพวกนิ้วก้อยนิ้วชี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันเก่ามันจะเล็กนะครับ อันใหม่นี่โหใหญ่สะใจมากนะครับผม แล้วก็จะมียาง อันนี้ยางนะครับ อันนี้ก็ถ้าไอ้ใต้ยางอ่ะมันจะเป็นพวกน็อตนะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ auto link นะครับผมอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่อันนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟนะครับผม เอาไว้ อันเนี้ยเอาไว้ เปิด ต่ออันนี้นะครับ เปิดสีเขียวนะครับ ปิดก็จะเป็นเล่นแบบไร้สาย เอ้ยเล่นแบบมีสายนะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มเป็นปุ่มแบบจับคู่นะครับ ก็คือกดแล้วก็จะไอ้นี่ก็จะจับคู่นะครับผม แล้วก็มีอะไรกันแล้วก็จะเป็นของแท่นชาร์จนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรับกับตัว เมาส์นะครับ ที่เพิ่งพูดไปนะครับผม ปกติพวกเมาส์ wireless อ่ะมันจะมีเหมือนแฟลชไดรฟ์เล็กๆนะครับ ไว้ส่งสัญญาณนะครับ อันนี้ก็เป็นแท่นชาร์จด้วยแล้วก็ส่งสัญญาณด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีช่องสายชาร์จนะครับ ก็จะลิงก์กับอันนี้ พอเราวางเมาส์ปุ๊บนะครับ มันจะดูดแบบนี้เลยนี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีสาย Type C นะครับ เสียบอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะของเมาส์นะครับผม ว่าถ้ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันเนี้ยถ้ามันเต็มมันก็จะ เต็มหลอดนะครับผม ถ้ามันเหลือนิดนึงมันก็จะ แบตมันก็คือใกล้จะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มาวางได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าชาร์จเต็มอะเล่นได้หลายชั่วโมงครับ เป็นประมาณ ตอนนั้นผมดูประมาณกี่ชั่วโมงว่า 90 หรือ 60 นี่แหละ ประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมการดีไซน์การแบบ ของมันเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะชอบ แล้วผมเป็นคนชอบเมาส์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ มาเล่นแบบเมาส์เล็กๆ เพิ่งมาลองเล่นนะครับ เมื่อตอนต้นปีเนี่ยไม่รู้สึกไม่ชินเลยครับ ปวดมือต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันนะครับผม ผมไม่ได้ test ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมลอง จับไปแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะครับผมก็เดี๋ยว สำหรับใครนะครับผมที่จะซื้อนะครับ ก็ทำใจไว้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแรง มากๆเลยนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตามพวก เว็บไซต์ Shopee หรือว่าจะเป็นพวก Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นไอ้นี่คนออกตังค์ให้ผมนะครับ แต่ว่าไปหาซื้อกันได้นะครับผมหรือว่าตามร้านพวกคอมพิวเตอร์นะครับ ตาม ห้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนะครับผม หรือไม่ก็ไปศูนย์ของเขาเลยก็น่าจะมีอยู่นะครับตัวนี้ ก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ